สวัสดีค่ะ วันนี้พี่จิ๋มก็มาสระผมให้แม่ทำผมนะคะ วันนี้แกเหนื่อยมาก วันนี้แกเหนื่อยแล้วก็รู้สึกว่าเพลียๆ คงจะนอนไม่เต็มที่เนี่ยมาดูกัน นี่นะคะ สระผมเสร็จแล้วก็เป่าผมนะคะ เป่าผมแล้วก็อันนี้อาบน้ำแล้วสะอาดแล้ว เดี๋ยวก็ม้วนผมให้นิดหน่อย มา tired ดูหน้านะคะ ดูหน้านะคะ ม้วนผมเสร็จแล้ว ไปกินอาหารต่อ <laughs> เมื่อเช้าหน้าบูดนะคะ <laughs> พออาบน้ำเสร็จทาแป้ง เขียนคิ้ว เสร็จเรียบร้อยนะคะ happy เลยค่ะ ตอนนี้ก็ เอาม้วนโลออก เดี๋ยวมาดูความสวยนะคะ รอนิดนึง ตอนนี้ทรงผมออกมาสวยแล้วนะจ๊ะ <laughs> ลุก รอนะ beautiful คุณแล้วแต่งตัวเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปหาหมอฉีดวัคซีนเข็มที่2นะคะ <laughs> เสร็จจากที่บ้านเรียบร้อยแล้วนะคะ พาแม่มาหาหมอค่ะ ฉีดวัคซีนเข็มที่2ค่ะ นี่ถึงแล้ว นี่นะคะ ฉีดวัคซีนค่ะ คนไม่มีนะคะ เขาจะให้เข้าคิวนะคะ ว่าคิวของใครมีเวลา จากเวลาไหนเป็นเวลาไหนค่ะ พี่จิ๋มเข้าไม่ได้นะคะ ที่นี้เขาจะนัดเป็นเวลานะคะ ถ้าเวลาของใครต้องมาให้ตรงเวลานะคะ เขาไม่ให้คนมาอยู่แบบพลุกพล่านนะคะ พอคนนี้หมดนะคะ คนอื่นเข้ามานะคะ ฉีดเสร็จแล้วค่ะ กลับบ้านแล้วนะคะ แป๊บเดียวเอง 5 นาทีเอง จากฉีดวัคซีนแล้วนะคะ กลับมาก็มีหมอมาทำฟันถึงบ้านเลยค่ะ นี่นะคะ มาเช็คฟัน ทำความสะอาดฟัน
Och hon upp flera gånger då. Ja. Privat tandläkare hade du då? Ja.
กลับพาแม่มาฉีดวัคซีนเรียบร้อยนะคะ กลับมาถึงบ้านก็ ต้มมันค่ะ กับแครอทนะคะ เตรียมกับข้าวให้แม่ไว้ค่ะ นี่ ตั้งไว้ปิดฝาให้มัน สุกแล้วก็เปื่อยเดี๋ยวเรามาทำมันบดกันค่ะ ทำง่ายค่ะต้มเสร็จนะคะใส่เกลือต้มเสร็จแล้วก็เอาเนยใส่เข้าไป
44 kronor och 75 öre.
แล้วก็เอานมนะคะใส่เข้าไปนมที่เราทำ
2 kronor och 15 öre rabatt fick du.
ใส่ในกาแฟ แหละ นี่นะคะ แล้วเราก็มาบดอย่างนี้ค่ะ บดให้ละเอียดตั้งไฟอุ่นๆใจเย็นๆตั้งไฟแล้วก็ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆค่ะ
Ja, 5%. Ja,
ฝรั่งกับแครอทค่ะ มันบดนะคะ ต้มเปื่อยแล้วพี่จิ๋มก็ มาทำแบบนี้นะคะ ใช้เหล็กบดลงไป หมูหลอด มิดโปตาติสมูส อันนี้มันกับแครอทนะคะ ออกมาสีสวยงามแล้ว ผัดไทยใส่ไก่ค่ะแม่บอกว่าอยากกินผัดไทยใส่ไก่ ผัดไทยวิชิเก้นนะคะ โอ้ยมาดามอยากกินทุกอย่างเลย นี่ค่ะแม่บอกว่าใส่แครอทไปด้วย นะคะ ไทยค่ะใส่แครอท เราดัดแปลงได้นะคะไม่ต้องใช้ถั่วงอกเพราะเราไม่มีนะคะ นี่เห็นไหม สีสันสวยงาม <laughs> อร่อย ตอนนี้ก็ทำหมูครีมซอสนะคะให้แม่ ใส่เบคอนค่ะ เสร็จแล้วนะคะแล้วก็กินกับ มันบดแล้วก็ใส่แครอทไปด้วย นี่นะคะ อันนี้เอาใส่กล่องนะคะใส่ฟีดไว้ให้แม่ ดูมาดามนะคะมาดามเฝ้าชิมฮัลโหลมาม่า <laughs> มาดามชิมนะคะเป็นคนชิมว่ารสชาติเป็นยังไงแล้วอร่อยค่ะอร่อย วันนี้ก็ทำปลาแซลมอนซอสครีมนะคะ แม่ก็อยากกิน โอเค ใกล้เสร็จแล้ว นี่นะคะทำเสร็จแล้วพี่จิ๋มก็เขียนติดกล่องให้แม่แบบนี้นะคะ มามาบรอ <laughs> ดีใจ ค่ะตามด้วยสาคูใบเตยใส่ลำไยนะคะ นี่สาคูใบเตยใส่ลำไยค่ะได้ลำไยสดมาตะกร้าหนึ่ง ทำสาคูนะคะ ใส่น้ำกะทิ ก็เป็นน้ำกะทินะคะ นี่สาคูก็สุกแล้ว สาคูน้ำกะทิสดค่ะ น้ำกะทิกระป๋อง <laughs> น้ำกะทิกล่องก็บอกได้ โอเคเสร็จแล้วพี่จิ๋มก็กินเลย น้ำกะทิค่ะ กินกับสาคูเปียก ลำไยค่ะใส่ใบเตย รอมามาอ่ะโอเค นี่นะคะ ดูเลยเพื่อนๆ ใส่ลำไยด้วยตอนแรกว่าจะใส่ มันม่วงนะคะแต่ไม่ได้เอามาจากบ้านค่ะอันนี้ทำที่บ้านแม่ นี่ลำไย ลำไยสด ค่ะ so look ร้อนมา โอเคมาดูกันว่าสีเล็บแม่จะใช้สีอะไรค่ะ นี่ตอนนี้ก็ทาเล็บให้แม่เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ บอกแล้ว90 ปีนิ้วมือยังสวยงามอยู่เลย Beautiful mama <laughs> Mama tired เหนื่อยแล้ว เหนื่อยแล้ววันนี้ทั้งวันเลยโอเค สวยมากเลยเห็นไหม เฮ้สวัสดีค่ะสำหรับคลิปวันนี้นะคะวันนี้ตั้งแต่เช้าเลยพี่จิ๋มมาหาแม่นะคะตั้งแต่อาบน้ำทำผมนะคะนวดหน้าทาปากทำเล็บนะคะนี่ดู <laughs> ตอนนี้แม่ง่วงนอนมากเลยนะคะจะพาแม่ไปนอนต่อนะคะแล้วก็จะได้แกให้พักผ่อนนิดนึงสำหรับคลิปวันนี้นะคะก็ ขอบคุณสำหรับรับชมค่ะแล้วเจอคลิปสองคนแม่ลูกคลิปต่อไปนะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ Hej då มามา Hej då
Hej då.
Hej då <laughs> สวัสดีค่ะ
Mm.